สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการน้ำเค็มชาแนลขอนำท่านมายังอำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมานะครับ ในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ผ่านมานี้นี่เองนะครับ ได้มีรายการแรลลี่รายการหนึ่งนะครับ เรียกชื่อรายการว่า Meeting Rally พิมายนะครับ ซึ่งในรายการนี้เป็นการดำเนินการโดยคุณภควัฒน์บุญการุณนะฮะ แห่งร้านฮอสวัสดิ์ยนต์ เป็นร้านขายอะไหล่นะครับที่อำเภอพิมาย ทุกคนในอำเภอพิมายก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งรายการนี้ได้รับความสนใจนะครับจาก เด็กๆนะฮะในอำเภอพิมายตลอดจนนักแข่ง บรรดามือเซียนทั้งหลายนะครับที่ คลุกคลีอยู่ในวงการนะครับก็มีอยู่ด้วยกันหลายจังหวัดอย่างเช่นทั้งราชบุรีชลบุรีกรุงเทพนะครับ ชัยนาทก็มีมานะครับ และแน่นอนนะครับนักแข่งจากนครราชสีมาโดยเฉพาะที่อำเภอจอหอนี่ก็มาร่วมทำการแข่งขันด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับบรรยากาศในเช้าวันนั้นก็ เต็มไปด้วยความคึกคักนะครับ แล้วก็รายนี้นะครับเป็นนักแข่งจากชลบุรีนะครับ นำรถนะฮะบรรทุก มอเตอร์ไซค์ไว้ภายในรถเนี่ยสามคันนะครับและยังมีทำที่หลับนอนได้ด้วยนะครับเรียกว่า เตรียมทีมเตรียมรถสำหรับทำการแข่งขันทั่วประเทศเลยนะครับ ในอันดับต่อไปก็มารับฟังความในใจของผู้จัดกันนะครับว่าคุณภควัฒน์บุญการุณนั้นมีความรู้สึกอย่างไรในการจัดการแข่งขันครั้งนี้
สวัสดีครับ ผมภควัฒน์บุญการุณชื่อเล่นชื่ออ้ำนะครับ วันนี้จัดแรลลี่ที่พิมายครับเป็นงานแรกแล้วก็ มีคนให้ความสนใจในต่างจังหวัดมาเยอะแยะมีทั้งชลบุรีราชบุรีกรุงเทพ ชัยนาทก็ก็มาครับ ที่ที่เริ่มจัดงานนี้ก็เพราะว่าเพื่อนๆชักชวนเพราะว่าจังหวัดอื่นๆเขาก็จัดกันก็ก็เลยลองงานนี้เป็นงานแรก ที่อยากจะจัดก็เพราะว่าเราอยากให้ วงการของแรลลี่ยังอยู่ภายในประเทศไทยแล้วก็ยัง มี การพัฒนาของนักแข่งแล้วก็ อยากให้นักแข่งมีเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าวงการแรลลี่มันอยู่คู่รถมอเตอร์ไซค์มาตั้งนานแล้วเรายังอยากให้มันสืบสานต่อไป อยากให้เพื่อนๆช่วยๆกัน หันมาเล่นหรือหันมาศึกษาดูว่าแรลลี่สนุกยังไง อย่าไปคิดว่าแรลลี่เป็นการแข่งขันที่ใช้ความเร็วมากไม่ใช่นะครับ คือถ้าใช้ความเร็วมากๆมันไม่ใช่แรลลี่แล้วมันเป็นการ ทำให้ นักแข่งมีความรู้สึกเหนื่อยล้า แล้วก็ มันจะทำให้เราคิดว่า วงการแรลลี่คือการแข่งขันเพื่อชัยชนะทั้งนั้นไม่ใช่ครับคือวงการแรลลี่คือเล่นเสร็จแล้ว เวลาเล่น เราจะคิดว่าคนอื่นเป็นคู่แข่งจริงแต่เวลาแข่งเสร็จแล้ว เราเป็นเพื่อนกันทุกคนครับอยากให้เพื่อนๆที่ไม่เคยลองเล่นลองหันมาเล่นดูครับ อาจจะมีทุกสนาม ในในทั่วประเทศไทย จังหวัดที่ริเริ่มก็มี ราชบุรีโคราช ชลบุรี ชัยนาทกรุงเทพก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกัน สร้างสรรค์วงการแรลลี่ให้คงอยู่คู่ประเทศไทยต่อไปครับขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ ที่บ้านก็คือร้านฮอสวัสดิ์ยนต์ เป็นคนจัดตัวผมเองเป็นคนวางทางและเป็นคนจัดแต่ว่าหมาม้าป้าป้าพี่ๆน้องๆก็ช่วยเหลือ ก็เต็มที่ครับ ต่อไปก็เป็น น้ำเค็ม ดอทคอม อันนี้ลืมไม่ได้ครับงานนี้ออกอินเทอร์เน็ตตลอดเวลาแล้วก็ บริษัทน้ำมันเครื่องคัสตอน บริษัทน้ำมันเครื่องเอล บริษัทโอซากิผู้ผลิตและจำหน่ายโซ่สเตอร์ บริษัท วาย เอส เอส ผู้ผลิตโช้ค บริษัท สิทธิผลมอเตอร์ ผู้ผลิตยางนอก ไอ อาร์ ซี บริษัท เบียร์ช้างประจำอำเภอพิมายครับ แล้วก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณ ทุกๆคนที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ให้กำลังใจในการจัดขอบคุณมากครับ